ครับวันนี้ก็มี ตัว เป็นอะแดปเตอร์ของ ตัวที่แปลงจากเมาส์ Sony เนี่ยไปใส่ ตัว Nikon นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเอ่ออะไรนะคอมมิวคอมไมอะไรสักอย่างนะครับ ก็เอ่ออันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ ก็เกริ่นก่อนว่าก็คือที่ผมใช้ทำไมผมถึงเลือกนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเนี่ยได้ใช้ตัวของ Nikon ดี เจ็ดพันสอง นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวคูณที่ผมเนี่ยอยากอัพมาเป็นตัว Full Frame ผมก็เลย ไปดูแล้วก็เจอพวกที่เป็นเอ่อ ผมเลยสนใจพวกที่เป็น Sony นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว Full Frame เนาะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่าละ อันนี้ก็ออกมานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าประสิทธิประสิทธิภาพมันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ ทีนี้เนี่ยผมก็ พอ เคยเล่นเนี่ยผมก็จะมีเลนส์ของ Nikon อยู่เนาะ ก็จะเป็นไอตัวนี้เป็นตัว เอ่อ AF-S นะครับ ที่เป็น Nikon ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ จี นะ ตัวนี้ แล้วก็มีที่เป็น ตัวนี้เป็นเลนส์ macro ห้าห้า สองจุดแปด เนาะ ตัวนี้เป็นเลนส์เก่าเป็นเลนส์หมุนมือ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเลนส์ยี่สิบสี่ เอ่อ สองจุดแปด ดี เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต้องใช้มอเตอร์ขับเนาะ เพราะว่ามันจะมี ตัวนี้อยู่ มันจะต้องใช้มอเตอร์ขับ มันจะไม่มีมอเตอร์ขับในตัวเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยใช้กล้องฟิล์มตัวที่เป็น เอ่อ ตัว เอฟ หนึ่งร้อย ของ Nikon ซึ่งมันสามารถแบบใช้กับเลนส์ได้หลายๆตัว ก็เลย ไม่ค่อยอยากขายตัวเลนส์ของ Nikon เนาะ ก็เลยอยากเก็บเลนส์ของ Nikon ไว้ ผมก็เลย เอ่อ สนใจตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ของ ตัวนี้เนาะ ที่แปลงจาก ตัว เอ่อ Sony มาเป็น Nikon เนาะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆเลยนะ ก็มาแกะ อันนี้ผมซื้อมือสองมานะ ตัวนี้มีรอยแกะมาแล้ว ก็คือมือสองมาแล้วนะ อ่ะ ก็อันดับแรกก็มีคู่มือเนาะ คู่มืออันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อ เป็นการอัพพวกเฟิร์มแวร์ของตัวอะแดปเตอร์เนาะ อันนี้ก็ มาดูพระเอกของเรากันก็คือตัว เมาส์มันเนาะ โอเค นี่เมาส์มัน โอ้ เมาส์มันก็โอเคอยู่ ดู เมาส์ก็โอเคอยู่เนาะ ดูดีเลย ดูดีเลย ดูแข็งแรง ตัวอะไรก็ดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน ตอนนี้ผมมีตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู เนาะ เดี๋ยวลองใส่เมาส์ ขาวๆตรงกับขาวๆตรงนี้นะ อืม อืม เมาส์แน่นใช้ได้ เมาส์แน่นดี ทีนี้ผมจะลองกับ อันดับแรกผมจะลองกับตัวที่เป็น ตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะ ที่เป็น เอ่อ G นะ ตัว G ขาวๆตรงกับขาวๆเนาะ โอเค โอเค อืม โอเค แข็งแรงดีนะ ก็ได้อยู่ อ่ะ มาลองกัน อ่า เข้าละ นี่ วิ่งละ อืม ก็เร็วอยู่นะ เออ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้ อืม ตัวนี้ใช้ได้ ใช้ได้ ถ้าลอง ลองปรับเป็นสัก เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวขอปรับเป็นโหมด A นะ ปรับไปสัก เอฟ สอง อืม ใช้ได้ เดี๋ยวลองดูว่า ม่านมันจะปิดไหมนะ เอ่อ เอ่อ ไม่เห็น ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยว อันนี้ auto focus ได้นะ ตัวนี้ ก็ มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับพวกที่เป็น ที่ใช้กับกล้องในส่วนของกล้องของที่เป็นของ Canon เลยเนาะ เอ้ย ขอโทษ กล้องที่เป็นของ Nikon เลยเนาะ เพราะว่า ตัวนั้นมันจะแบบซิงก์กันได้โอเคเนาะ แต่อันนี้มันผ่านอะแดปเตอร์ ถ้าความเร็วขนาดนี้ได้ก็ ก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวลอง เป็นตัว ที่เก่าลงไปหน่อยก็คือจะเป็นตัว D เนาะ ตัว D นี้อันนี้ auto focus ไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่มีมอเตอร์นะที่จะขับไอตัว auto focus เนาะ อาจจะต้องใช้เป็น manual นี้ขาวๆเนาะ โอเค ลองเปิดดูซิ อืม อันนี้ต้องเป็น manual นะ ถ้าปรับเป็น เอฟ สี่ ตัวม่านตัวอะแดปเตอร์มันจะหดไหม ก็หดอยู่นะ ถ้าปรับเป็นอันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่หดนะ ต้องปรับมาที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ล็อกไว้เนาะ ถ้าลองปรับเป็น F ยี่สิบสอง ลองดูซิม่านหดไหมนะ อ่า ม่านหด แสดงว่า ตัวเมาส์ D เนี่ยก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็สามารถปรับตัวของ F ได้ ในกล้องเลย แต่ว่า ตัวโฟกัสเนี่ยจะต้องใช้เป็นแมนนวลเอา เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์ในการขับเนาะ โอเค ตัวนี้ไอตัวม่านมันก็พับ เอ้ย มันก็หดเนาะ ได้ โอเค ทีนี้จะลองเป็นตัวที่เก่ากว่านี้ ตัวที่ ไม่มีไฟฟ้าอะไรเลยเนาะ เป็นตัวหมุนมือ ตัว ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ห้าสิบห้า เอฟ สองจุดแปด มาโคร ตัวนี้เนาะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวมาโครละ อืม ตัวนี้เนี่ยจะ ไม่สามารถปรับส่วนของ F ได้เนาะ อืม ตัวนี้ปรับ F ไม่ได้เนาะ ได้แต่ Manual Focus อย่างเดียว อืม เพราะว่ามันจะต้องใช้ตัวนี้ในการหมุนเนาะ แต่ว่า เอ่อ ตัวของร่องบาก อะแดปเตอร์เนี่ยมันไม่มีตัวที่เอาไว้ เอ่อ ดูว่า ม่านเนี่ยเราเปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ก็เลย ปรับได้แค่ Manual Focus อย่างเดียว แต่ว่าตัวของ ไอ้ ม่านน่ะมัน ยัง มันปรับไม่ได้เนาะ ตัวนี้ก็เลยใช้ไม่ได้อะ ตอนนี้ปรับไปเทียบยี่สิบสองนะ อ่ะ ม่านก็ใช้ไม่ได้เนาะ ก็อาจจะได้แค่ ในส่วนของที่เป็น เอ่อ ได้แค่ Manual Focus ที่ เอฟ สองจุดแปด เนาะ รู้สึกว่าใน ของแบรนด์เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งที่ อ่า สามารถปรับ F ได้ตรงมันจะมีวงแหวนให้หมุนตรงนี้นะ อืม แต่ว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่มีเนาะ โอเค ก็ สรุปแล้วเนี่ย ก็จากที่ได้ลองเนี่ย ผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคนะ มันอาจจะหาของยากหน่อย ผมก็ไปดูในพวก Shopee มา มันก็ไม่ค่อยมีของเหมือนกันนะ อืม แต่ว่า เอ่อ แต่ว่าการใช้งานจริงๆจังๆเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้ลองเนาะ เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้เลย ก็อาจจะต้องเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง แต่ว่าพวก ในส่วนตรงนี้ผมมีแค่เลนส์ออโต้ตัวเดียวเนาะ ตัวของ ห้าสิบหนึ่งจุดสี่ ซึ่ง มันก็ โฟกัสเร็วดีนะ เมื่อกี้ที่ลองลองก็โอเคดี ก็ ทำงานได้เต็มระบบดีเนาะ สำหรับเลนส์ตัวนี้ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้รองรับเลนส์ทุกตัวเนาะ ก็ เอ่อ มันจะมีคู่มือบอกอยู่ว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยรองรับเลนส์ตัวไหนบ้างเนาะ ก็อาจจะต้องไปดูก่อนว่า เอ่อ เลนส์ที่คุณมีเนี่ยมันสามารถรองรับได้หรือไม่เนาะ โอเคครับ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้เนาะ สำหรับไอตัว เอ่อ อะแดปเตอร์ตัวนี้เนาะ ที่ไอ้ Commlite ENF E หนึ่ง Pro เนี่ย ก็ ก็โอเคนะ ผมว่า อันนี้ซื้อมือสองมาราคาขอไม่บอกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นการค้าของเขาเนาะ ก็ ก็โอเค ผมว่าก็ใช้ได้อยู่ ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจบการ เอ่อ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ